นี่เป็นคอนเสิร์ตกัน Never turn down ปะ เออ Never back down
ฝรั่งที่ไหนอ่ะ
เราก็เหนื่อยแล้วเมื่อเช้าเราไปอวยพรวันนี้เรามาอีกอะ
เอายัง
ไป
ไปยัง
เริ่มมา
ไอ้ก่อน
ใครถามก่อนเลย
เอางานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ
อ่าคอนเสิร์ต
พีเบก้า What a Concert คือมันอาจจะ
คอนเสิร์ตคืนสู่เหย้า
วิ
ใช่
จริง
<laughs> เอาเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็เป็นการรวมตัวของคริสสิงออฟกันเตนิวครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตด้วยกันมานานมากๆแล้ว แล้วคราวนี้ก็อยากมาในคอนเซปต์ของวัดอะวัดอะวัดอะ
อ่า
งานวัด
What
เอองานวัด
คือยังไงไอ้วัดอ่านเนี่ยวัดอ่านมันคือยังไง
วัดอะคือ วัดอะคือวัดอะ
ก็วัด
วัดวัดอะ
แสดงแสดงว่าก็คือ
วัดอะครับ วัดอะครับพี่ครับผม
อ่า เป็นธีมเต้นใช่ไหมเป็นธีมเต้น
เป็นทีมโจอะ
โจ๊กแสดงว่า
เป็นทีมสนุกสนุกอะ
คอนเสิร์ตต้องมีพระด้วยสิ
ครับผมก็จะเรียนเชิญมาสักสามรูปบ้าเหรอไม่ใช่
ความพร้อมทั้งหกคนเป็นยังไงบ้าง
เพราะตอนนี้ก็กำลังคิดคอนเซปต์อยู่ครับ แล้วก็วาง bullet อยู่ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันจะเป็นยังไงควรจะอะไรอยู่ตรงไหนอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่าเราจะเน้น part ร้อง part โชว์หรือว่า part นั่งคุย
นั่งคุย
โอ้
อ้าวเลยเหรอ
แป๊บนึงการถามอีกห้าไหมหรือว่าการสรุปเลยลูก
ออก ออกตัวเลยเหรอ
เขาบอกเขาบอกว่าโชว์สามชั่วโมงนั่งคุยไปกี่ชั่วโมงแล้วกัน
สองชั่วโมงครึ่งบ้าไม่ถึงก็มีมีหมดครับทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแบบทุกๆอย่างเลยครับ
ซึ่งการก็ part เต้นเราก็คือได้เลย
อะไรใหม่ๆเหมือนกันวันเออในคอนเสิร์ตนี้อะไรเงี้ยครับใช่
ไม่ได้รวมตัวกันแบบเนี้ย
กี่ปีแล้วลูก
หลัง ถ้าไม่รวมคอนเสิร์ตคิดที่ผ่านมาเราไม่ได้รวมตัวกันแบบนี้นานแค่ไหน
ก็ ไอสิงห์ก็ออกไปตั้งสามปีอะเนาะ ก็ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
ก็บวกบวกไป
เออเออ
ใช่ใช่ก็บวกๆไปตอนนี้กลับมาแล้วครับ มามารวมตัวอีกครั้งหนึ่ง
แต่ไอเดียไอเดียเขาบอกมาจากคู่เราเลยนี่ไอเดียธีมคอนเสิร์ตอะมาจากคู่เราเลย
อะไรครับ เออใช่เพราะตอนแรกเขาคิดได้ดีมากๆเลยครับ เรารู้สึกว่ากลัวทำไม่ถึง ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาง่ายๆแล้วคนอื่นเข้าใจง่าย ๆ ดีกว่าครับ อืม
แสดงว่าทั้งอีกสี่คนคือเข้าใจง่ายหมดเลยหรือว่าทุกคนแชร์ไอเดียกันแบบว่าจะเอาอย่างนู้นจะเอาอย่างนี้
ทุกคนแชร์กัน
ใช่ครับ
ทุกคนแชร์กันหมดเลยว่าจะเป็นยังไงยังไงแต่สุดท้ายก็จบที่วัดอ่ะ ครับ
อืม
อืม มันมีความกังวลอะไรมั้ยเพราะตั้งหกคนไม่ได้เจอกันนานแล้วต้องมาอยู่บนเวทีเดียว
กลัวหมดแรงก่อนจบคอนเสิร์ตครับ ไม่ใช่ไม่ใช่กลัวคิดว่า อยากให้ทุกคนสนุกและ enjoy ไปกับมันนะครับ อยากอยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยมาเนี้ยมารับความสนุกความวาไรตี้จากพวกเรา กลัวทุกคนไม่สนุก แต่ว่าหวังว่ามันจะสนุก
ต้องเตรียมรถพยาบาลให้ใครเป็นพิเศษไหมคะ
อืม
ไม่มีไม่มีนะไม่มี
เอาไม่มี
ไม่มีไม่มีน่าจะเป็นแดนเซอร์หรือเปล่า
เออ
ไม่ไม่มีเพราะห้องฉุกเฉินอยู่หลังเวที ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล
ออกซิเจนออกซิเจนพอหรือเปล่า
ออกซิเจนพอครับ
โอเค
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลยต
อ่า
ตอนนี้ห่วงอากาศบ้านเราดีกว่า นะฮะม่วงซะทุกวันขนาดนี้
เออ
อันนี้คือ
ใช่ครับก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ต้องออกกำลังกายกัน
น้องกัน
ทำไมทำไม
ร่วม
ดีครับ
ร่างกายน้อง
ทำไมร่างกายออกสื่ออะ
ไม่เขาเขาก็เขากำลังแบบส่งสายตามาว่าเฮ้ยพวกมึงกำลังจะมีแต่กูซ้อมอยู่
ทุบหลังทุบ
เขาโซเอาแล้วนะของเราอ่ะ
ยังไม่ขายเลย
ยังไม่เริ่มขาย
ยังไงบ้างยังไม่อ้อนไงเรา
อ๋อทุกคนครับ
เรียกกลับด้อมให้หมด
บัตรจะขายวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ใครที่ซื้อ
เออ
Phenomenon ไม่ทัน ก็มาดู PEBACA ได้นะฮะไม่
ไปดูนี่เหรอ
มันเหมือนกันเหรอหรือว่าไง
เออมันไม่เหมือนกันมันเหลือมา คนเขาเหลือมานะฮะเราก็รับหมดนะครับ
เรียกเบบีกับด้อมด้วย
เบบีครับทุกคนครับเราจะมีงานใหญ่นะครับกลับมาก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะครับก็อยู่ด้วยกันมาเก้าปีแล้วนะครับ
เออ
อยู่ให้ครบถึงสิบก่อน
เอ้ย
แล้วค่อยไปเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอยู่ด้วยกันก่อนครับ
อ่ะ
เสาเข็มระวังไว้อย่างดี
น้องกันชวนเรา
ครับ
แล้วกัน
มาดูเราหกคน
ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมาดูพวกเราหกคนครับก็ที่จริงนานๆทีนะจะมีแบบ PEBACA อะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนกลับมานึกถึงบรรยากาศเก่าๆความสนุกของพวกเราทั้ง
หกคน
หกคนครับใช่ครับ
มันแน่นอน
ไม่ไม่ น้องน้องกันทราบไหมครับว่าเราจะมีคอนเสิร์ตวันไหนยังไง
เออวันไหน
ยี่สิบสองมีนาครับ
ที่สองมีนาใช่กันรู้ว่าเราจะมีคอนเสิร์ตแล้วใกล้ๆ
อ่าแกนพร้อมใช่ไหม
ตอนนี้เราไปโฟกัสเรื่องการซ้อมไงกันเลยแบบไม่ค่อย
อ่าซึ่งซ้อมยัง
ยัง
อะไรอ่ะ
แต่ว่าคิดไปแล้วคิดไปแล้วเขาอยากมีเพลงอะไรบ้างเขาคิดไปแล้ว
อ๋อคิดไปแล้ว
ใช
ใช่ไอ้พวกแบบสไตล์ลงสไตลิสต์เนี่ยเขาเป็นคนคิด
่
อ่า
ว่าอยากได้แบบนี้ซึ่งแม่งไม่เข้าเลยก็เลยตัดทิ้งไปแล้ว
แต่ว่าอยากใส่ชุดนี้แต่ว่ามันไม่เข้ากับธีมอะไรเงี้ย
อ่าไม่มีชุดทีมหกคนนะ
ชุดทีมหกคนเดี๋ยวมีครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราอยากได้แบบกึ่งทะเลทรายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่งเข้ายังไงกับวัดอะก็เลยตัดตัดตกไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
อ่า อ่า
แต่ว่า
กันว่า
อายุอานามอะไรอย่างเงี้ยเราไหวใช่ไหมประสบการณ์ประสบ
จริงจริง
ประสบการณ์เราอะไรเงี้ย
ครับ
มันไหวอยู่แล้วซ้อมแป๊บเดียวก็ได้
ซ้อมแป๊บเดียวไม่น่าได้แต่ว่าแต่ว่าอยากอยากทำให้มันแบบว่ามันว้าวแล้วกันเพราะทุกคนเห็นคอนเสิร์ตเรามาเยอะแล้วครับ fan meeting เราก็มีทุกทุกเดือนอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่เราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราพยายามเพื่อสิ่งเนี้ย
เออ แปลกใหม่
อืม
เยอะ
อ่าก็โชว์เปิดครึ่งชั่วโมงหกคน
อ่ะ
จบ
ก็มี
มีอะไร
อันนี้เกมแกลมฮอตฮอตหน่อย
ครับผมผู้ผมก็ Final อี พี ครับผมจัดเป็นเป็นกึ่งคล้ายๆคอนเสิร์ต
เออ
ใช่ปกติเวลา Final อี พี จะแบบมีการแบบเข้าไปดูในโรงหนังการร้องเพลงแบบสี่เพลงใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้พี่ถาจัดพิเศษแล้วก็ลองทดลองกับพวกเราครั้งแรกพวกเราทั้งสี่คนจุง-ดังพี่เฟิร์นพี่ข้าวตังครับผม
เออ
ก็จะเป็นย่อมๆเหมือนสำหรับใครที่เคยไป fan day ของ GMMTV ที่เคยจัดขึ้นในไทยหรือว่าต่างประเทศอะไรเงี้ยก็จะเกิดขึ้นแบบเป็นแบบนั้นใน Final อี พี ครับ
คือดังเตรียมเต้น แบบแดนเซอร์เขาได้เลย
ยับเลย
โอ้ย
เฮ้ย
เอาจริงๆมีมี list หลายเพลงเลยครับผม
อ่า
แล้วก็มีเพลงหลาย ๆ เพลงที่เราไม่ได้คิดว่าจะมาร้องด้วย
อืม
ใช่ แล้วนอกจากพวกเราสี่คนเนี่ย บอกเลยว่ามีน้องเคนกับน้องพอล
อ๋อ
อ่าใช่ นี่เขาก็คือเรียกว่าเด็กใหม่มาแรงเลย
อืม
ตื่นเต้น
เราจะได้เห็นความแซ่บอะไรในปาร์ตี้ครั้งนี้บ้างคะ
ครับ ในปาร์ตี้ครั้งนี้ความแซ่บ
มันจะมันจะแพ้ในซีรีส์ไม่ได้ไง
คือเราจะเห็นดังใส่
เอ้ย
เฮ้ย
เราจะเห็นดังใส่เสื้อเอวลอยเหมือนในซีรีส์ไหม
อย่างนี้แบบผมสไตล์ครับ
เห็นอยู่เมื่อวาน
มันมีมั้ยเอาเสื้อตัวนั้นที่ใส่ในเรื่องออกมา
เออ
เอาจริงๆนะ ใส่ทั้งหมดเลยดีกว่าสี่คน อยากเห็นไหมครับ เอวลอยสี่คน
อ่ะ อ่ะพูดเลย digital footprint นะ
แล้วจะทำไหม ล่ะ
เออ
เอ่ออันนี้พูดไว้ก่อนเผื่อเผื่อสไตลิสต์เขาแบบ
พูดไปก่อนเดี๋ยวบัตรมันเดินพูดก่อน
พูดไปก่อนเดี๋ยวบัตรมันเดิน
ใช่ใช่ดังใส่แน่นอนครับ
อ่า
แล้วจุงแต่จุงคู่ดังจุงไม่ใส่เหรอจุง
เอ้าถ้าเกิดคู่กันก็ต้องใส่ด้วยกัน
เออ ถ้าคู่กัน
เอาแล้ว
ผมผมไม่ต้องใส่อะไรเลย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ ใส่หน่อยใส่หน่อย
ดังก็ต้องไม่ต้องใส่นะ
เออถ้าจุงไม่ใส่อะไรเลยดังนี่นี่นะ
เดี๋ยวดังเชียร์ข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่ครับผมก็สามารถซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันที่ สอง นี้นะครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตก็วันที่
ครับผม สิบสอง
ไม่ใช่คอนเสิร์ตเป็น fan fan party fan
แฟนคอนมากแฟนคอน
ปาร์ตี้
party ใช่เป็น fan party ก็ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับ เอ๊ะ
ใช่ใช่สิบสองนี้ใช่
สิบสองกุมภาพันธ์ โอเคครับฝากด้วยครับ
อ่ะอ่ะอีกอีกอ่ะไอ้คนหนึ่ง
อ่ะ สกายด้วยความที่เราโซเอาไปแล้วเรามีอะไรจะบอก
เตรียมตัว
ครับ
สองฝั่งไหม
อ่ะเออเออ เออเออ
มีแนะนำสูตรเคล็ดลับไหมว่าบัตรโซเอาให้ท่องคาถาบทไหนหรือยังไง
มันต้องยังไงต้องยังไง
แนะนำสูตร
หันไปบอกพี่ออฟหน่อย
พยายามเขานะ ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวของเขาโซเอาหมดแล้วเขาอยู่มาเป็นสิบปีแล้วผมเพิ่งมา ไม่คือเขาอยู่มาเป็นสิบปีเขาแบบว่าตุนฐานแฟนคลับมาเยอะอยู่แล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ใช่ ของเขาห้าวีก็หมดแล้วคนเนี้ย
ครับ
ปาปีปาปีเนี่ยปาปีพูดทีเดียว
หมดน้ำยา
baby มาซื้อหมดเลย
เออ
ครับ
แล้วพอปากแซบแบบนี้ก็เลยต้องไปทะเลาะกับพี่ซันนี่เอา
นี่ อะไรนะครับ
พอปากแซบอย่างนี้ก็เลยไปทะเลาะกับพี่ซันนี่
อันนั้นเขาน่าจะว่างว่างจริงๆอ่ะพี่ ครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบไปต่อปากต่อคำกับพี่ซันนี่เขา
แล้วไหนแล้วไหน
ผมว่าไม่ไม่มีอะไรอ่ะช่วงนี้พี่พี่เขาน่าจะแบบว่าอยู่บ้านเลี้ยงแมวไง แล้วแบบ เฮ้ยผมเคยไปบ้านเขาแล้วเขาแบบไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยช่วงนี้ก็คือแบบว่า เปิดซีรีส์เปิดหนังดูเล่นเกมเลี้ยงแมวจบละ
อ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรที่เหลือก็คงถ่ายโซเชียล
อ่ะจริงๆเราเป็นห่วงเขาไหมเขาอยู่คนเดียวคุยกับแมวก็อาจจะ
คือเอาจริงไม่ได้เป็นห่วงเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ แข็งแกร่งอ่ะ แข็งแกร่งชีวิตนี้คือแบบว่า ไม่เคยพ่ายแพ้ต่ออะไรเลย
เออ
ใช่ความเหงาก็แพ้เขา
เออแต่เขาบอกว่าเขาแพ้คุณนะคะ
เขาบอกอะครับ
มีคนบอกว่างานนี้สกายชนะน้อง
ชาวเน็ตหรือว่าพี่ซัน
ชาวเน็ตชาวเน็ตชาวเน็ต
อ๋อแต่พี่ซันเขาไม่ยอมหรอก
จริงเหรอเขามีแบบกริ้งกลางมาไหม
ใช่ครับ มีก็มีไลน์มาทรงมาแซวอะไรเงี้ย
อืม
แบบว่าไปไปไปบอกว่านานี้เป็นเพื่อนถามเขายังว่าเขานับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้ย แล้วเรายอมได้เหรอเราตอบกลับไปว่าอะไร
อะไรนะครับ
เราตอบกลับไปว่าอะไรครับ
อย่างน้อยผมก็มีสังคมออกไปเจอโลกภายนอก
แรงมาก
สังคมผมไม่ได้มีแค่คนกับแมวครับ
จริง
เลิศ
จริงจริงๆสกายอยากให้เขาออกมาข้างนอกบ้างไหม
อยากจริงๆคือมันมีตอนครั้งหนึ่งอะแบบว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วก็
ออกมาหน้าบ้านหน้าปากซอยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นัดกันออกไปกินข้าวไปไปห้างเงี้ย เขาก็ดูแบบเหมือนลุงลุงวัยเกษียณที่แบบว่า ได้ ย่างเท้าเข้าเข้าห้างเป็นครั้งแรกอะว้าวว้าวอย่างเงี้ย
แต่จริงยืนยันว่าบ้านเขาอยู่ในกรุงเทพใช่ไหม
เขาอยู่กรุงเทพ
อ่า
ใช่ครับ
แต่คนชื่นชมนะคะ คุณสามารถให้เขากลับมาเล่นโซเชียลได้
เออ
อ๋อโหเขารุ่นใหญ่แล้วแฟนๆน่าจะคิดถึง กลับมาก็ดีแล้ว
เออ
ครับผม
ไม่ด่าก็เหมือนด่านะ
อะไรนะครับ
แรง
ไม่ได้
แรงทุกดอกแล้วบอกว่าพี่
เหมือนนะ
โอ้
ถามจริงว่าเราว่าเรารักพี่เขาไหมหรือเรา
เออ ความสัมพันธ์คุณกับซันนี่ยังไง
เออความสัมพันธ์เรายังไงกับพี่เขา
ผมรักเขาแต่ไม่รู้เขารักผมหรือเปล่า
เออ
ตัดพ้อเหรอตัดพ้อ
อะไรนะครับ
ตัดพ้อออกสื่อ
เก่าเล่าให้ฟัง
เอออีกเรื่องหนึ่งด้ายแดงไปไหนคะ
ฉันเห็นแล้ว
ไหนไหนไม่มี
เออ
อยู่ในมือนั้นน่ะ
คุณคิดไหมคะว่าการหายไปขนาดนั้นมันจะติดเทรนด์ขนาดไหน
ครับ คือไม่ได้คิดอะไรเลยก็แค่แบบว่าถ่ายถ่ายรูปแล้วโอ้ รูปปัจจุบันอัปเดตไม่ค่อยมีเลย ก็เลยแบบว่าไปลงรูปเก่า
อ๋อได้รูปเก่าแล้วตอนนี้ล่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็ไม่บอกใครอยากรู้ก็มาดูอีเวนต์พรุ่งนี้ครับ
เออ
เลย
พรุ่งนี้มีกูป่ะ
ฮะ
ไม่มีมี
เอ้า อยู่ดีก็ตัดออกเลยเหรอ เออ ก็คือยืนยันว่ามันยัง
ยังอยู่
มันยังอยู่
อยู่ไหม
ยังอยู่
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
เออยังอยู่
เออ
อ่ะทุกคนสบายใจละ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
อ่า
ยังไม่เหี่ยวที
เออ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเรื่องตกลงว่าเราได้ซ้อมแล้วหรือยังเขากลับมาแล้ว
<laughs>
เพราะอะไรเขารู้สึกว่าบัตรโซเอาแต่เหมือน
เหมือนเรายัง
ภาพซ้อมไม่ค่อยออกมาไม่ค่อยมีหรือว่าซ้อมเงียบๆลับๆเออ
อ๋อแบบ behind the scene อย่างเงี้ยเหรอครับ ก็เริ่มเริ่มซ้อมแล้วครับก็น่าจะเป็นหลายอาทิตย์แล้วล่ะครับก็ซ้อมเรื่อยๆอะไรที่ซ้อมได้ก็ซ้อมไปก่อนระหว่างที่นานี้ไป
เออ
Fashion Week ผมก็ ซุ่มซ้อมไปก่อน
อ่ามีความกังวลอะไรไหมกับครั้งนี้
ทุกตรง
แต่เขาบอก step เต้นคุณดีมากนะคะ
โอ้โห ผมก็ สู้ๆพี่ออฟอะ
โอ้ เขาเขาไหนเขาไหนที่เขาบอกอ่ะเขาเขาไหน
เออเขาคนไหนครับ
นานี้บอกนานี้เขาบอกว่า step เต้นคุณดี
โอ้แรงข่าวคือนานี้เหรอครับโอ้โห
รายการคุณนานี้บอกว่า step เต้น แต่เด็กคนนี้
ก็พูดเกินไปนิดนึง
อ่าหรือว่าเราจะเต้นเพลงฉ่ำให้จุงสอน
เออนี่ไง
ได้ไหมเขาอยากเห็นเอวเราสองคนได้ไหม
เฮ้ยเขาต้องขอขอแรงๆดิใช่ไหมเพลงเออ
อันนี้ อ่า เราเรา move เราเรา move on จากฉ่ำแล้วเรา
อ่าไอเพลงอ่ะไอเพลงได้ไหมเออเพลงใหม่
อ่ะ ขอแรงๆอีกนิดเสีย
เออ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชวนพี่เขาเต้น TikTok แล้วกันอ่า
ได้ใช่ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ได้เมื่อกี้ในงานเนี่ยมีบีบอยเต้นเนี่ยเขาอยากจะกระโดดเข้าไปเลยจุงกันกระซิบบอก
ไม่ครับผมอยากถือลูกบอล โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะ จ้าอ่ะห้าคนห้าคนห้าคนจ๋า
โอ้ย
ตอนนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสอง โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ เฮ้ย
โอ้ย
ออฟจุมพลครับ
กูอีกแล้ว ขอบคุณครับ
ฮึบฮึบ
ได้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตั้งแต่เธอลูมาโล
ใคร
ไม่นะครับเธอยิ้ม
ร้อยปี
เธอยิ้ม
ลูมาโลเหรอ ฉันเจอเธอที่ลูมาโล
มันก็คือนี่ทำไมโซตัสใช่ไหม
ไปไปออฟไปแล้วนี่เร็ว